สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไหมคือวันนี้ฝนตกแต่ว่ามี เอ็ม วี เพลงใหม่ของพี่ Don xoxoentertainment ออกชื่อเพลงแมงกะพรุน วันนี้ตอนนี้เป็นเวลาอ้าวโทรศัพท์หาย ตอนนี้เป็นเวลา เห็นไหม เพลงปล่อยทุ่มหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรรอเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เพราะว่าห่างหายจากการทำช่องไปนานมาก แล้ววันนี้กลับมาแล้วพร้อมชุดสมาร์ทของโรงเรียนนะคะ ขออนุญาตใส่เสื้อนินเนาะ เพราะว่ามันจะไม่ทันแล้ว อืมมา อีกหนึ่งนาที <coughs> ไม่ได้เอามารอ โอ้ย อีกหนึ่งนาที คือไม่กล้าดูอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ คือก็ตื่นเต้น <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงก็พูดได้แค่ว่า ตื่นเต้น เฮ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วทุกคน ทุ่มหนึ่งแล้ว แต่ยังหาวิดีโอไม่เจอเลย หายไปไหนอะ ไม่นะ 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 โฆษณาแวบ
First Kings twelve through fourteen describes the reign of Jeroboam in Israel.
แปดวิ คือไม่สบายด้วยนะ ไม่รู้ว่าตั้งไว้ตรงนี้แล้วทุกคนจะได้ยินเสียงเราไหมอะ เราลดเสียงลงมาหน่อย กลัวทุกคนไม่ได้ยินอะ ไม่สบายอะ อีกยี่สิบวิสิบเก้า แปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปดู เอ็ม วี กันค่ะ
ลอยฉันอยากล่องลอยอยากเป็นแค่แมงกะพรุนที่คอยจะลอยไปกับน้ำอยากลืมทุกทุกอย่าง
ตอนร้องเพลงกับพื้นเลยเหรอลูก
ที่ผ่านมาแค่อยากให้วันนั้นเรื่องเธอกับฉันมันจางหายไปเขาว่า
แมงกะพรุน
ดีนั้นเป็นคำสาป การลืมเรื่องราวต่างห
น่ารัก
คือ best เพราะมีช่วงที่ดี ช่วงที่เธอแสนดี ที่มันทำให้ฉันยากที่จะลืมมันรักนั้นสวยงามเป็นสิ่งดีจักรวาล ทั้งยังทำให้ทุกข์ใจให้เสียใจได้มากมาย
ไฟดับ
ฉันอยากล่องลอย อยากเป็นแค่แมงกะพรุนที่คอยจะลอยไปกับน้ำอยากลืมทุกทุกอย่างที่ผ่านมา
อืม
แค่อยากให้วันนั้น เรื่องเธอกับฉันมันจางหายไป เรื่องราวต่างๆที่เขียนในกระดาษ มันคงได้เวลาเลิกอ่าน
อ้าวไฟดับ ไปเลย
ในครานี้ในคืนนี้จะไม่มีอีกแล้ว จะไม่ฟังเห็นแต่หน้าเธอคงเหลือไว้แค่ภาพเบลอ ฉันอยากล่องลอย
เฮ้ย
อยากเป็นแค่แมงกะพรุนที่คอยจะลอยไปกับน้ำอยากลืมทุกทุกอย่าง
เฮ้ย โอ้โหหล่อมาก
ที่ผ่านมา แค่อยากให้วันนั้นเรื่องเธอกับฉันมันจางหายไป
เห็นมากโคตรหล่อ ฉันอยากต้องลอ
ฉันอยากล่องลอย
ย
อยากเป็นแค่แมงกะพรุนที่คอยจะลอยไปกับน้ำอยากลืมทุกทุกอย่างที่ผ่านมาแค่อยากให้วันนั้นเรื่องเธอกับฉันมันจางหายไป
เอ้า เช้า แมงกะพรุน โอ้ เป็น comeback ที่แบบ เลิศอยู่นะ ว่าบาปไป เลิศอยู่นะ เพลงนี้ เดี๋ยวมา recap กัน ขอโทษขออภัยที่ว่ามีลูกอมอยู่ในปากด้วยนะคะ เพราะว่าเจ็บคอ กลัวทุกคนไม่ได้ยินแล้วฝนข้างนอกก็ตกด้วย เอ็ม วี เอ็ม วี นี้พี่ดอมโตขึ้นมาก โตแบบโตขึ้นมากๆ เอ็ม วี ดีมากๆ คือค่าย เอ็กโซ เอ็กโซ อ่ะ เป็นค่ายที่พูดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ React รอบก่อนของเพลง เธอ บวกเอาความเลี่ยมคือ The Best เอ็ม วี นั้นก็โอเค เอ็ม วี นี้ก็โอเค เป็น comeback พร้อมอัลบั้มของพี่ดอมนะคะ คือรู้สึกว่าดีมาก ชอบ เอ็ม วี ที่มันสื่อ เป็นเพลงโทนที่เราจะได้ยินกันน้อยมากๆ สำหรับหนูนะ คือเป็นคนฟังเพลงน้อยด้วยแหละ จะฟังเฉพาะเพลงที่ตัวเองชอบแล้ว เพลงนี้คือแบบโดนใจไวโจโดนใจเรามากว่าแบบ เอ้ย เพลงดี เอ็ม วี ดี ดีมากๆ รู้สึกชอบ ดูองค์ประกอบโดยรวมก็คือมันโอเคมากๆ ชอบ พูดตรงๆชอบมาก แล้ว เอ็ม วี นี้ทำให้เรารู้สึกว่าพี่โดมโตขึ้นแบบ โตขึ้นมากๆตอนเนี้ย เพราะว่าเป็นแบบว่าที่ห่างหายกับการแบบว่าออกเพลงไปสักพักใหญ่ๆเลย รอ เรียกว่านับวันรอเลยว่าศิลปินฉันจะออกเพลงเมื่อไหร่นะ แล้ววันนี้เขาก็ทำให้เราไม่ผิดหวังค่ะทุกคน ดีมากแบบมากถึงมากที่สุดอะชอบแบบชอบมากๆ ก็ขอให้คงมาตรฐานแบบนี้ต่อไปแล้วก็จะเป็นแฟนคลับที่คอย support พี่น้องแบบนี้ตลอดไปนะคะ ถึงเราจะไม่เคยได้เจอกันเลยสักครั้ง แต่มันต้องมีสักครั้งที่เราได้เจอกัน ก็ฝาก เอ็ม วี แมงกะพรุนไว้กับทุกคนด้วยนะคะ มีทั้งใน YouTube แล้วก็ Spotify นะคะ ได้ดูได้ทุกสตรีมมิ่งเลย เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวตัดเอง ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง หรืออยากให้ทำคลิปยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็คือใคร ฉันคนเดียว จะกลับมาอัพคลิปเรื่อยๆนะคะ ไว้เจอกันค่ะ อุ่นเสียง บ๊ายบาย